โอ้อร่อยแน่นอนจะเป็นแบบนี้ เรียบร้อยครับ ซุปหน่อไม้ส้มทรงเครื่อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะครับพ้อกันในแรกครับตี๋ใหญ่หนองคายครับ เมื่อในเพิ่นเม ของมาให้ซิมเบิ่งอีกถึงหม่องอย่างหนึ่งครับ ซุปหน่อไม้ทรงเครื่องครับ ซุปหน่อไม้ทรงเครื่อง รสชาติเพิ่นก็ปรุงมาแล้วล่ะเบิ่งทรงหอมหอมเป็นตาแซ่บตาแซ่บเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่ง ครับมันทรงเครื่องมันมีหลายอย่างมีผักพุ่นน่ะผักกับแกล้ม หลายอย่างมี ใบ ชะพูนะครับ อันนี้บ้านเฮาไว้บ่ฮ้องผักอีเลิศนะครับผักอีเลิศเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้กับผักกาดหิน ผักกาดหินของคนไทยครับหินไทยกับของญี่ปุ่นครับอันนี้ครับลองกินลองแซ่บลองนำกันนะครับเด้อมาสุผู้สุคนครับ มากินซุปหน่อไม้ลองเบิ่งมาซิมเบิ่งซุปหน่อไม้พุ่นน่ะซุปหน่อไม้พุ่นนะครับเฮ็ดขึ้นแล้วโว้ยเป็นตาแซ่บให้ครับเบิ่งดูดู ผู้ใดบ่ทันได้ตายผู้ใดบ่ทันได้ มีลูกมีเมียผู้ใดบ่ทันมีลูกมีผัวก็มากินนำกันครับมื้อนี้แซ่บครับกับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ครับเริ่มซิมเบิ่งก่อนซิมเบิ่งของเพิ่นก่อน รสชาติครั้งแรกก่อนครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเนี่ยบริพันธ์ได้พาครับ ผักครับ กินอย่างของบ้านเขาเนาะครับต้องมีผักหลายๆครับเนี่ยผักหน่อยมันบ่แซ่บนะครับ ผักกาดหิน ตักหน่อไม้บุยใส่รสเลยครับครับ พันธุ์คือบ้านเขาเลยครับ แซ่บหลายจนว่าบ่ออกครับแซ่บผักแซ่บนะ มันกินของบ้านเขามันต้องมีผักหลายๆมันมีเหล้าน้ำจักเป๊กเลยแห้งสิแซ่บหลายนะครับนั่นเนี่ยแห้งกับแก้มก็ได้กับเข่าก็ได้ครับเนี่ย โอ้ถูกกิ้งคักคักคัก เห็นป่ะ พันเนี่ยผักเนี่ยใส่หลายๆเนี่ย บ่ทันใจเอาเนี่ยใส่รถเนี่ยหนุ่มใส่เนี่ย นะกุ้งนะใส่ตัวใหญ่เนี่ย โอ้โหแซ่บแซ่บแซ่บ อืม อืม อืมครับครับครับ เดี๋ยว มา เดี๋ยวมันเห็ดเป็นง่ายง่ายนะครับซุปหน่อไม้ส้ม หัวบักพริกหัวกระเทียม ตามเราหน่อไม้ส้มลงใส่น้ำปลาร้าใส่ ผงชูรสจักหน่อยก็แซ่บคักแซ่บแน่ครับ ผม ใส่ผักหลายๆท่านจะแซ่บนะ มากินน้ำกันมากินน้ำกันนะ นะโอ้ใส่ผักกันเลย อีสานบ้านเขาแบบเนี่ยละนอนนา บอกไม่อยากกินซุปหน่อไม้ส้มเลยกินนะ นี่ครับ แซ่บแซ่บแซ่บครับ สุดยอดเลยครับสุดยอด โอ้ เพื่อกล่าวขาวจะพร้อม เข้ากันครับเข้ากันแน่ครับ เสร็จแล้วครับเนี่ยมาซิมน้ำกันมากินน้ำกันมีโอกาสผู้ใดอยากกินอยากซิม มีเบอร์โทรของลุงโจ๊กนะครับฝากช่อง YouTube ของลุงโจ๊ก แล้วก็กดซับตะไคร้แล้วก็กดติดตามกระดิ่งให้ซอยเพิ่นครับเพิ่นอยากเห็นผู้ใดอยากให้ไปกินไปซิมน้ำกันอยากให้ไปเฮ็ดไปกินอยู่บ้านเนี่ย โทรห้องแล้วครับ สิเฝ้าไปเฮ็ดสู่กินกับกินน้ำกันให้มันแซ่บๆกันเตรียมผักเตรียมมีหลายๆเนี่ย นั่นละวันที่1ที่2เนี่ยก็สิได้พ้อกันอยู่สารอยู่ขอนแก่นครับเขื่อนอุบลรัตน์ครับ บุญกฐินบุญผาป้าเพิ่น จะไป กินจุตับ ทางขอนแก่นก่อนเพิ่นว่าจุตับ เพิ่นว่ามีเลือด เขียงไม่ไหม้มาเลือดเต้นเนื้อเต้นเต้นจับจับจับอยู่เนี่ยคุยใส่คุยใส่นะครับ พ้อกันหมดแล้วนะครับเพราะเขื่อนอุบลรัตน์นะครับครับเมื่อเนี่ยสุดท้ายเนี่ยขอฝากช่องลุงโจ๊กไว้ด้วยนะครับ แซ่บครับ ซุปหน่อไม้ส้มทรงเครื่องเนี่ยมีกุ้งมีหมูมีหยังมีผักหลายๆ สุดท้ายเนี่ยก็ ขอติดตามกดไลค์กดแชร์ของลุงโจ๊กด้วยนะครับครับขอบคุณครับสุผู้สุคนพี่น้องทุกคนครับ